อยากเฮ็ดให้ชาวบ้านเห็นว่ามันเฮ็ดได้เด้อ บ่จำเป็นว่าแม่นแล้วเจ้ารวยจั่งซั้นซี้ อย่าเว้าคำนี้ ขอให้เฮามีความตั้งใจ สิ่งใดๆ เราก็ทำได้หมด ต้องอาศัยเวลากับความอดทนแน่ ขอให้มีความตั้งใจเท่านั้นพอ ท้อมีบ้าง มีทุกคน แต่ถ้าสมมุติว่าเราก้าวข้ามคำว่าท้อไปได้ ความสุขจะรอเราอยู่ข้างหน้า เขาบอกว่าอาชีพเกษตรกรเป็นอาชีพที่ลำบาก แต่ถ้าเราทำความลำบากให้มีความสุข ความสุขมันก็จะทวีเพิ่มพูนขึ้นมาอีก ฤดูกาลมีวันเปลี่ยนไป มีแห้งแล้ง เฮาก็รู้สึกห่อเหี่ยว มีหน้าฝนเฮาก็ชุ่มฉ่ำ ก็คือกันกับใช้ชีวิตคนเฮาคือกันค่ะ มีทั้งแล้งทั้งฝนทั้งหนาว แต่ว่าเฮาสิสามารถผ่านฤดูกาลเหล่านั้นไปได้จั่งใด ก็ด้วยความจิตใจที่แข็งแกร่งของเฮาค่ะ เป็นปลาตะเพียนน้อย ค่ะ ช่องนี้เป็นปลาตะเพียนเล็กค่ะ
ครับผม
ปลาตะเพียนเล็ก
โอ้ ได้ยินเสียงเขามาเลยตัวครับ
แม่น แม่น เบิ่งติล่ะ เบิ่งติล่ะ แล่น
นี่คือเป็นบ่อปลานิล โอ้ ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนค่ะ อุ้ย อันนี้ปลานิล อันนี้ปลาตะเพียน
ครับ
พี่ลงไป 20,000 เมื่อวาน
ครับผม ลงใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ เลย
แม่นค่ะ เบิ่งติล่ะ แล่นสวนทีบกันอยู่ อันนี้พี่ยังบ่ให้อาหารเลยเด้
ครับผม
เขาเจ้าบอกว่าบ่จำเป็น เพราะว่าตอนแรกอยู่ในร่องนี่มันจะเกิดหญ้า หญ้าดอกแบบนี้ค่ะน้อง นี่ๆๆ ค่ะ
ครับ
บัดตานี้น้ำมันท่วม หญ้าพวกนี้ก็เลยกลายเป็นอาหารของปลาไปโดยปริยาย
ครับผม
เดี๋ยวเพิ่นกำลังพากันเฮ็ดแซนด์วิช เพิ่นจะเฮ็ดขึ้นมาประมาณล็อกหนึ่งเพิ่นจะเฮ็ดไว้สามจุด นี่เพิ่นกำลังพากันเฮ็ดแซนด์วิชค่ะ
ครับ
พี่ก็เลยว่า เออ แบบดีแฮง พี่อยากแนะนำเกษตรกรทุกคนให้เลี้ยงปลาง่ายๆ สบายๆ ปลานิลเอย ปลาตะเพียนเอย ปลาดุกเอย ปลาเข็งเอย ของบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ ปลาช่อนนี่มันเป็นปลาที่มันกินเนื้อเนาะ เฮาก็เลี้ยงได้อยู่ แต่ในธรรมชาติเพิ่นก็มีอยู่แล้ว ก็บ่อยากให้เน้นหลาย พี่ก็อยากให้เน้นว่าเป็นปลาแบบปลาบ้านเฮาธรรมดาธรรมดาที่บ่ต้องใส่หัวอาหารหลายจั่งซี้นะคะ เห็นบ่ สังเกตพี่ พี่จะบ่ค่อย พี่ต้องถือคู่ถังนำบ่ พี่ได้ประสบการณ์แล้วค่ะว่าไอ้ปลาช่อนนี่มันจะ เฮาต้องให้อาหารเขามื้อละเทื่อ ค่ะ อันนี้บางทีละพี่เพิ่งลงไปเด้ พี่เป็นตาออนซอนออนซอนเนี่ย
ครับผม
จ้ะ
โอ้ ตรงนี้ก็คือ โอ้ เฮาวางข่ายไว้นำบ่ครับนี่
ข่ายพี่กันปลาช่อน
อ๋อ
จ้ะ
ครับผม
เพราะว่ามันจะมีปลาตัวน้อยตัวเล็กที่เพิ่นอยู่นำช่องนำอันนี้นะ พี่
คือเฮาวางท่อไว้ทุกจุดเลย
ระบบน้ำพี่ พี่จะเป็นจั่งซี้ค่ะ
อ๋อ
น้ำในร่องนี่พี่จะ ถ้าสมมุติว่าเฮาอยากสูบร่องนี่แม่นบ่คะ
ครับ
พี่ก็จะปิดหัวปิดท้ายแล้วก็สูบออกเลย เอามาใส่ต้นมงต้นไม้เพื่อที่จะเคลียร์ปลาในบ่อนี่จั่งซี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าถ้าช่วงหน้าฝนพี่ก็ให้น้ำมันเสมอกันเลยเนี่ยนะคะ
คือให้ไหลจากข้างบนลงล่างเลย
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ ครับผม แม่นจ้ะ นี่ล่ะพี่อยากแนะนำให้เกษตรกรพี่น้องเฮาบ่ต้องลงทุนหลายเด้อ นี่ คือจั่งตัวอย่างที่เฮ็ดนี่ก็คือปลาบ่ถึงตัวละบาทเนาะ แม่นบ่ เฮามาลงถิ่มไว้ 70 80 ตังค์ กับญาติกับหยังเพิ่นก็ให้มา เฮาก็มาลง เฮามีแหล่งน้ำ มีผักบุ้ง มีของที่มันอยู่ในร่องเนี่ย เวลาฝนตกมามันก็เป็นอาหารของปลาได้เลยจั่งซี้นะคะ เฮาก็เสริมแหน่แซนด์วิชที่เฮาฮู้จักกันก็มีขี้งัวเนาะ ขี้งัว แล้วก็มีฟาง มีหยังจั่งซี้นะคะ นี่ล่ะเฮ็ดง่ายๆ ให้มันมีความสุข เบิ่งติล่ะพี่น้อง อันบ่ได้ให้หยังเด้อผักบุ้ง เป็นตาสะออนสะออนนี่
ครับ
ฮู้บ่ว่าพี่ขายจั่งใด พี่บ่ได้ขายแบบแพงเด้ พี่ขาย 15 ยอด 10 บาท
ครับผม
ชาวบ้านเพิ่นก็บอกว่า น้อยกว่านั้นก็ได้ เพราะว่าแต่ละยอดบางที พี่บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเลยเด้ค่ะ นี่แหละ พี่ถึงบอกว่า ให้ลงมือเฮ็ดก่อน มันมีปัญหาอิหยังเฮาค่อยแก้ไขไปจั่งซี้นะคะ แล้วผักบุ้งมันก็ลอยอยู่ในน้ำนำกันกับปลา มันก็เป็นอาหารปลาได้นำจั่งซี้นะคะ พี่ถึงบอกว่านี่ล่ะ ความสุขของคนเฮา อย่าไปขี่เครื่องบินหาเถาะ มันอยู่ใกล้ๆ เฮานี่ล่ะ
ครับ
สร้างมันขึ้นมาให้มันได้ แค่นั้นเองค่ะ ชีวิต
โอเคครับ
ให้มันมีความสุขง่ายๆ เนาะ ถ้าใช้ชีวิตแล้วมันยากเนี่ย พี่ว่ามันบ่แม่นแล้ว มันคนปวดหัวคนแรกก็คือเฮานี่ล่ะ พี่ว่า
ครับ
แม่นบ่ เนาะ
แม่นครับ
อันนี้ก็ตั้งใจไว้ ทางฝั่งนี่ก็แม่นเด้
โอ้
สิข้ามมาบ่คะ
ครับ ได้ครับ
ค่ะ
นี่เป็น
ขออภัยพาหมู่สวน <laughs> อันนี้ต้องเข้าใจนะคะว่าเพิ่งมา ยังบ่ทันได้มาดูแลเพิ่น อันนี้คันนาเฮาก็คิดว่า ถ้ามีเห็ดมีหยังที่มันย้ายจากป่าลงมานั่น พี่เฮ็ดจั่งซี้เด้อค่ะ พี่ไปเก็บเห็ดนำ พี่ไปเอากระสอบเข้าไปนำ เขาบอกว่าให้เอาเชื้อเห็ด เอาหยังมาใส่ พี่บ่ซื้อ พี่จะทดสอบเบิ่งว่าเดี๋ยวปีหน้าถ้าเห็ดออกพี่สิบอก <laughs> บ่าวนองมาเยี่ยมชม ยางนาม่วนนี่พี่ลงไว้ พี่สิเอากระสอบไปใส่เชื้อที่มันอยู่ในป่า มีเห็ดกอ เห็ดดิน เห็ดหยังบ้านเฮา เห็ดละโงก เห็ดหยัง พี่สิเอามาลงไว้ เพื่อเป็นการเรียนรู้ ถ้ามันได้ผลพี่ก็สิแบ่งปันความรู้ตัวนี้ให้กับเกษตรกรเฮาไปนำจั่งซี้นะคะ
เพราะว่าช่วงนี้ก็คือเฮาเอามาทดลองมัน
แม่นค่ะ แม่นค่ะ อันบัดนี้มันคมหลายเนาะ นี่ มันจั่งซี้พี่ก็เลยว่า โอ๊ย มันแนมมีหยังก็บ่เห็น พี่เลยตัดออกนะคะ
เลยแต่งกิ่งออก
แม่น แม่น แต่งกิ่งใหม่ พี่ก็จั่งสิค่อยๆ ปรับปรุงไปค่ะ เพราะว่าตอนนี้เฮามาอยู่แบบถาวรแล้วนะ หยังก็ซ่าง ลงมือเฮ็ดเถาะพี่น้อง จิแม่นมันบ่ยาก ขอให้เฮามีความตั้งใจว่าเฮาอยากเฮ็ด
ครับผม
เฮาเฮ็ดแล้วเฮาสิรักเด้ค่ะ เฮาเลี้ยงงัวเฮาก็รักงัวเนาะ เฮาเลี้ยงปลาเฮาก็รักปลา ได้ปลาสดๆ ปลาสะอาด โดยที่เฮาฮู้ว่าเฮาเอาหยังให้ปลากินแน่ ชาวบ้านมีความสุขเด้ค่ะ บ่ฮู้ว่าที่อื่นเพิ่นไปเลี้ยงเพิ่นเอาหยังแน่ให้กิน
ครับผม
แต่ว่าเฮานี่อาศัยอยู่กับธรรมชาติ ปลาแบบธรรมชาติอีหลีน่ะค่ะ ใส่ก็ต้องใส่มอง ใส่มองแล้วก็หว่านแห ตึกแหเอาจั่งสิได้ปลาจั่งซี้นะค่ะ มันบ่แม่นว่าแบบเฮาขังไว้แล้วเฮาให้อาหารอย่างอื่นน่ะนะคะ
ครับ
มันขึ้นมาโชว์ให้เห็นอีหลี <laughs> มันอยากให้เห็นยังว่า
เห็นเลยครับ
ปลานิลตัวละโลกว่าแล้วก็ช่วงนี้ปลาตะเพียนขายดีมาก
ใหญ่
เพราะว่าปลาตะเพียนกำลังไข่ แม่นค่ะ
ใหญ่
บอกราคาได้บ่เผื่อมีคนสนใจ
ได้
พี่น้อง
เฮาสนใจนี่โลละจักบาทครับบาท
โลละ เบิ่งเด้อ พี่สิบอกให้ฟัง ปลาช่อนขีดละ 10 บาท เอาเป็นขีดเนาะมันสิได้
ครับ
ปลาตะเพียน ปลานิลนี้ขาย 80 บาทก็พอ อ๋อ เพราะว่าเอาที่หน้าสวนเลย
ครับผม
ถ้าเอาที่หน้าสวนค่ะ ถ้าซื้อจำนวนหลายก็ลดราคาลง หรือถ้าเพิ่นเอาไปทำบุญ เฮาก็โมทนาบุญนำเพิ่น
ครับ
บ่ได้คิดเต็มราคาจังซี้
พี่น้องเฮาสนใจจังซี้ก็คืออยากมาเอาอยู่ฟาร์มได้บ่ครับ
ได้ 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 โอ้ ได้ ได้
หากพี่น้องเฮาว่า บ่มีปัญหาค่ะ โอ้ อยากได้เบอร์โทรเด้ มาบ่ได้จังสิโทรมาถามก่อนนี่ พอมีเบอร์โทร
มี มี มีค่ะ
เบอร์หยังน้อ
เดี๋ยวพี่ฝากเบอร์โทรไว้กับบ่าวนองเนาะสิได้เผื่อพี่น้องเฮาแบบใกล้เคียง
ครับผม
อยากได้ แม่น ไปทำพันธุ์แหน่ อยากขอคำปรึกษา ครับ หยังแหน่ พี่ก็ยินดี
เพราะว่าบางเทื่ออยู่ในพื้นที่เฮาอาจจะบ่ฮู้เลย
แม่น
ว่าหม่องนี้เป็นหม่องเลี้ยงปลา
แม่น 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 เนาะ แม่น เขาเจ้าก็ว่าอยู่เป็นหยังคือบ่ขึ้นป้าย ก็เลยบอกว่า เพิ่งมาพี่ เพิ่งมาได้แค่ เฮาก็ได้แค่เดือนเดียวเนาะ เฮ็ดหยังนำก็บ่ทัน มาย้ายปลา มาขยับปลา มาอิหยัง แบบว่าเฮ็ดแบบหลากหลายแฮง พี่ได้ลงลุยปลา สอนปลาหยังเอง เพื่อที่จะทำให้เห็นว่า ถึงเราจะเป็นจ่ายค่าแรงอะไรเขาก็ไม่นะ
ครับ
เราลุยกับเราทำไปพร้อมกัน ทำไปด้วยกัน
ครับผม
ค่ะ
คือเฮาเฮ็ดไว้แล้ว เฮากลับมาเฮาก็ต่อยอดเอาเลย
ต่อยอดเอาเลย แม่น
ครับผม
อันนี้พี่สิฝากถึงว่าผู้ใดสิเตรียมพร้อมที่จะเกษียณที่จะหยัง
อยากกลับมาเนาะ
อยากกลับมา อยากมาอยู่บ้าน อยากมาใช้ชีวิตแบบชิลๆ สบายๆ แบบนี้ เตรียมพร้อมไว้ก่อนอย่างน้อย 1 ปี
เฮาวางแผนไว้ก่อนเลย
แม่นค่ะ
ครับผม
1 ปียังบ่พอเด้ มันยังต้องแก้ไขปัญหาแบบไปเรื่อยๆ แต่ก็บ่เป็นหยัง ดีกว่าเฮาเริ่มต้นมาขุด ขุดอากาศร้อนๆ เมื่อย ท้อ บ่มีกำลังใจ
ครับ
มาเห็นปลาหาวดงๆ จังซี้ อุ้ย พี่น้อง สิบอกว่ามันสุขใจอีหลี
ครับผม
ถ้าผู้ใดบ่มาลงในพื้นที่จะบ่ฮู้หรอกค่ะ ว่าความสุขบ่ได้หาไกลค่ะ อันเครื่องบินเฮาก็ไปมาหลายประเทศแล้ว ครับ เฮามาหาความสุขเล็กๆ จากสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเฮานี่ ครับ ดีกว่าค่ะพี่น้อง อยากฝากเกษตรกรเด้อ เฮ็ดอีหยังอย่าเพิ่งท้อ เฮ็ดก่อน ลงมือทำก่อน ได้ไม่ได้ค่อยว่ากัน ความสุขของคนเฮา นิยามของความสุขของแต่ละคนแตกต่างกัน
ครับผม
อาชีพนี้เฮาได้แบ่งปันความรู้ดีๆ สิ่งดีๆ ให้กับเกษตรกร เฮาสามารถที่จะให้ความรู้เกษตรกร ผู้ใดสนใจมาถามได้เลย
ครับ
เฮาสิบ่ได้ว่ากักไว้อันนั้นอันนี้ เว้าให้ฟังเบิด อันไหนขายดี อันไหนมันกินเรา อันไหนมันไม่กินเรา เรากินมัน
ครับ
เฮาสิให้คำตอบได้เลยค่ะ
เพราะว่าเฮาก็อยาก
แม่น
เลี้ยงเบิ่ง อยากเรียนรู้เบิ่งคือกัน
ใช่ แม่นค่ะ แม่นค่ะ แม่นค่ะ
เพราะนี่คือเฮากลับมาแล้วเฮาก็ได้สัมผัส
แม่น
ธรรมชาติบ้านเฮาเนาะ
แม่น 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 แม่นค่ะ
ไป สู้งานอยู่ประเทศนอกหลายปีแฮง
แม่น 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 21 ปีเต็มค่ะ ก็เลยว่า สุดท้ายแล้วก็ เฮาก็ฝากสิ่งดีๆ ไว้กับประเทศเฮาแล้ว
ครับ
เกษตรกรน้อยๆ บ้านเฮาที่ทำแล้วให้มันมีความสุข พี่ก็ว่าบ่น่าจะเกินความพยายามของเฮา ที่เฮาผู้หญิงตัวน้อยๆ ตัวหนึ่งคนหนึ่ง อยากฝากไว้ว่า เออ ลองมาเฮ็ดจั่งซี้เบิ่งเด้อ มันบ่ได้เสียหลายเลยค่ะ แบบว่าความสุขมันมีอีหลีค่ะ
ครับผม
เฮาบ่ต้องไปหาไกล พี่ว่าอันนี้ล่ะสุขของแต่ละคนจะแตกต่างกัน
พี่ครับ บาดนี้ครับ พี่น้องเฮาอยากเฮ็ดจั่งซี้ เฮาจะลงทุนหลายบ่
พี่สิเว้าสู่ฟัง
ครับผม
มีแต่คนถามว่าลงทุนเท่าใด
<laughs>
แม่นแล้วเพิ่นมีเงินเพิ่นเฮ็ดได้ อย่าสะว่าคำนี้ค่ะ
ครับ
มันอยู่ที่ความตั้งใจของเฮา ปลานี่ ปล่อยลงไปเพิ่นบ่ได้ออกลูกเลยเด้ แม่นบ่คะเพิ่นต้องอาศัยเวลา
ครับ
พี่คือกัน ตอนแรกพี่ก็บ่ได้ขุดหลาย พี่ขุดเรียนรู้ ค่อยขยายไป ล็อกนี่ไปล็อกนี่ ขยับไปล็อกนั่นอีกจั่งซี้นะค่ะ พี่น่ะลงทุนหลายอีหลี เพราะว่าพี่เป็นคนใจฮ้อนแต่จริงๆ
ครับ
แล้วเราไม่ต้องทำแบบนั้น เราค่อยๆ ขยายไปเหมือนขยายพันธุ์ปลา ต้องอาศัยเวลาหน่อย
คือเฮาได้
แม่น
ขายปลา เฮาก็ขยับไปเรื่อยๆ
แม่น
ถ้าเฮาทุนหน่อยเนาะ
แม่น แม่น
ครับผม
แล้วพี่มีไอดอลคนหนึ่งเด้อ เพิ่นเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่อำเภอเดช เพิ่นบอกว่าเพิ่นน่ะเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ย เพิ่นอยากเฮ็ดให้ชาวบ้านเห็นว่ามันเฮ็ดได้เด้อ บ่จำเป็นว่าแม่นแล้วเจ้ารวยจั่งซั้นซี้ อย่าเว้าคำนี้ ขอให้เฮามีความตั้งใจ สิ่งใดๆ เราก็ทำได้หมด
ครับ
พี่คิดว่าแนวนี้
เดี๋ยวก็สิประสบความสำเร็จเอง
แม่น แม่น แต่ต้องอาศัยเวลากับความอดทนแหน่จักหน่อย
เงินทุนหน่อยเฮาก็ค่อยขุดเอา
ค่อยขยับไป ค่อยขยับไป
นี่คือเฮาเฮ็ดนี่ นาเฮาก็บ่ได้เสียเลยติครับ
บ่ได้เสียค่ะใช้ประโยชน์ได้สามสี่อย่าง
โอ้
แล้วก็คนทำนาจะมีรายได้ทุกวันไหม ไม่มี
ครับ
แต่ถ้าเราทำแบบนี้เรามีรายได้ทุกวัน อย่างน้อยๆ เฮาปลูกผักบุ้งแก้ว
ครับ
เฮามีปลา เฮามีหยัง เฮาก็เอาไปขาย อย่างน้อยๆ มื้อละ 200-300 เฮานั่งชิวๆ อยู่สบายๆ ได้มื้อละ 200-300 อันเฮ็ดนาจั่งซั้น เพิ่นก็ได้กินข้าวแม่นบ่คะ เพิ่นก็ได้ความสุขในการโสเหล่กัน ความสุขมันบ่แม่นติ คนเฮาโสเหล่กันแล้วมันก็หิวข้าว
ครับ
แม่นบ่คะ หิวข้าวหิวน้ำคือเก่า เอา เฮามาเฮ็ดจั่งซี้ เฮาได้อยู่หมู่ เดือนมีนาเมษามาเขาเจ้าแห้งแล้ง เฮาก็อยู่กับธรรมชาติ
ครับ
มีน้ำมีใน เพราะว่าอยู่นี่คลองส่งน้ำเพิ่นก็ส่งเสริม เพิ่นก็เปิดน้ำให้ชั่วโมงละ 70 บาท
ครับ
เต็มท่งไฮ่ท่งนา เสียเงิน 200 บาท ต่อหนึ่งครั้ง
กลายเป็นหม่องนี้ แม่น เฮา ที่แรกนี่ถ้าเฮ็ดนาก็เฮ็ดนาเทื่อเดียว
แม่น
ถ้าเฮามาเฮ็ดแบบนี้แล้วกลายเป็นหมุนเวียน
แม่นค่ะ
นาหรือว่าผักบุ้งเฮา เฮามาปลูกใส่
แม่น แม่น
ก็มีได้เก็บขายยอด
ใช่
ก็ได้ขายปลาไปนำ
ค่ะ แม่น
โอ้
ยังบ่พอเด้ค่ะพี่ ยังสิลงผักก้านจอง ผักพาย ผัก
ครับ
อิหยังน้ำนี่พี่ยังเฮ็ดบ่ทัน ตอนนี้พี่พี่ดูแลปลาให้มันเข้าที่ก่อน
ครับ เดี๋ยวเฮาจั่งมาเบิ่งอีกเทื่อนึง
แม่น แม่น
เพราะว่าช่วงนี้พี่กำลังจะกลับมาได้เดือนเดียว
แม่น แม่น
กำลังจะมาฟื้นฟู เพราะว่ามาตอนนี้ก็พอเนาะ
แม่น แม่น แม่นค่ะ แม่นค่ะ
ครับผม
อยากให้ FC ของบ่าวนอง หรือว่าทุกคนที่เบิ่งอยู่นะคะ อยากให้ทุกคนมีกำลังใจ ท้อเอาไว้ให้ลิงถือค่ะ
ครับ
เฮาถือความตั้งใจเฮาไว้นี่ เฮาสิประสบความสำเร็จ บ่ว่าเฮ็ดอาชีพหยังก็ซ่างค่ะ ขอให้มีความตั้งใจ มุ่งมั่น มุ่งมั่นและตั้งใจทำอะไรก็สำเร็จ
ครับผม
อยากฝากไว้ให้กับทุกคนเนาะ
ครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณหลายๆ
ครับ เอาพี่ครับ บานเบอร์โทร ค่ะ เฮาดีบาน
080 189 2566 ทวนอีกเทื่อหนึ่งเนาะเพราะว่าส่วนมากพี่เบิ่งแล้ว
ครับ
บางเทื่อเพิ่นเว้าไวๆ อุ้ย อยากฟังอีก เบอร์โทรหยังเนาะ เพิ่นก็บ่ทวนให้จักเทื่อพี่น้องหาปากกาเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
ถ้าจั่งใดก็เข้ามาติดต่อกับบ่าวนองเพิ่นก็ได้ หรือว่าเบอร์โทร โทรมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 080 080 189 2566 เขียนกันทันบ่ค่ะ
ครับ
ถ้าเขียนบ่ทันก็บ่เป็นหยังนะคะ เดี๋ยวเพิ่นสิเอาไว้ในใต้คลิปเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับผม
จะได้ติดต่อกันเพื่อผู้ใดอยากถาม อยากได้ความรู้อิหยังในฐานะที่
จั่งโทรมา
เฮานี่ แม่น จั่งโทรมาติดต่อ หรือว่าแวะเข้ามาได้เลยก็ได้ค่ะ
ได้ปลาจังซี่เนาะ
ค่ะ แม่น
อยากได้ปลา แม่น หรือว่าอยากได้ปลา
แม่น
หลายๆ เข้ามาเอาได้เลย
แม่น แม่น แม่น
บ่อั้นเลยปลา
บ่อั้น บ่อั้นมีปลาทุกชนิดค่ะ
ครับ
มีโตเล็กโตน้อย มีโตใหญ่มีแบบมีหลายไซส์
แล้วบาดนี้พี่ครับถ้าพี่น้องเฮาอยากติดต่อทางเฟซทางไลน์จังซี่มีบ่
อ๋อ มี มี มีของพี่นี่จะเป็น
ครับ
พี่เฮ็ดเป็นเพจ เพราะว่าเพจมันจะกว้างกว่าอันนี้เนาะค่ะเนาะ
โอ้ ครับ
เพจ หน้าแฟนเพจค่ะเดี๋ยวพี่จะฝากบ่าวนองเอาแปะไว้กับบ่าวนองเนาะ
โอ้
ครับผม เผื่อไผสนใจ แต่ว่าของพี่นี่พี่เฮ็ดเกี่ยวกับต่างประเทศ พี่บ่ได้เฮ็ดของทุ่งนา เพราะว่าพี่ยังบ่ได้เปิดโตทุ่งนา
ครับ เดี๋ยวเฮากลับมาทุ่งนา
แม่น แม่น เดี๋ยวภาพนั้นจะตัดกลับไปที่ทุ่งนาว่าในทุ่งนาพี่นี่สิมีทั้งความสุขแล้วก็มีเสียงดนตรี
ครับ
เพราะว่าพี่ชายนั่นเพิ่นเฮ็ดวงดนตรีเสียมเหียนเนาะ
อ๋อ
บ่าวนองคงสิได้ยินอยู่ แล้วก็เพื่อนๆหลายๆคนอาจสิเคยเห็น
ครับผม
อันนั้นเป็นพี่ชายอีหลี
ครับ
ก็เลยว่าสิพากันมาเปิดคอนเสิร์ต มินิคอนเสิร์ตอยู่นี่ล่ะ ก็จั่งสิเปิดเป็นเกี่ยวกับทุ่งนา
ครับ
เกี่ยวกับหยังจั่งซี้นะ
ครับผม
มื้อนี้ก็ฝากบ่าวนองเนาะ ซอยประชาสัมพันธ์อีกช่องทางหนึ่งเนาะค่ะเนาะทางเฟซเฮาก็เป็นหน้าแฟนเพจ
ครับ ครับ
แต่อันนั้นเปิดเข้าไปจะยังไม่มีทุ่งนา ยังเป็นต่างประเทศ ยังเป็นนอกเมืองอยู่ค่ะ ยังเป็นเมืองนอกอยู่ค่ะ ยังบ่ทันได้เป็นนอกเมืองเนาะ เดี๋ยว
ออกมาก่อน
นอกเมืองนี่ เดี๋ยวจั่งค่อยว่ากันอีกอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
ครับ ครับ
จ้ะ จ้ะ
นี่แหละครับพี่น้องครับ บ่าวนองพาพี่น้องมาชมโซนทางนี้ โซนทางนี้สิเป็นปลาข่อ แล้วก็เป็นปลากินพืชเนาะ
แม่น แม่น
มื้อนี้บ่าวนองพาพี่น้องมาเล่นนำพี่เพิ่นแล้ว นี่ครับผมก็ได้ความรู้หลายๆอย่างไปฝากไปต้อนพี่น้องนะครับเนาะ พี่ครับ บานสุดท้ายนี่พี่สิมีหยังอยากจะฝากบ่ ผู้กำลังอยากจะเฮ็ดเกษตรคือพี่ครับผม
อยากจะฝากเนาะ ฝากทุกคน พี่เคยเป็นผู้ชมมาก่อน พี่มีความรู้สึกว่าคนที่ได้ออกรายการ บ่ว่าจะเป็นช่องทางเฟซหรือว่ายูทูบอิหยังจั่งซี้ พี่เห็นความมุ่งมั่น แววตาที่เขาเจ้าสื่อสารออกมา พี่ว่าอิหยังก็ซ่าง เฮาเฮ็ดอาชีพหยังก็ตาม เว้าแล้วก็ขนลุก
ครับ
ขอให้มีความตั้งใจเท่านั้นพอ ท้อมีบ้าง มีทุกคน แต่ถ้าสมมุติว่าเราก้าวข้ามคำว่าท้อไปได้ ความสุขจะรอเราอยู่ข้างหน้า อยากฝากให้ทุกคนมีกำลังใจ
ครับ
เฮ็ดอีหยัง บ่แม่นว่ามันสิประสบความสำเร็จ มีบ้างที่ล้มเหลว แต่ถ้าเราข้ามไปได้ ความสุขจะรอเราอยู่ตรงหน้า เหมือนที่เราพูดเนาะ พี่ก็อยากฝากทุกคนเนาะ ให้มีกำลังใจ เฮ็ดอีหยังก็ให้มีความตั้งใจ แล้วทุกอย่างจะสำเร็จด้วยสองมือเรา
ครับ
และหัวใจที่แข็งแกร่งของเรานะคะ อยากฝากและให้ทุกคนมีกำลังใจที่จะต่อสู้ เขาบอกว่าอาชีพเกษตรกรเป็นอาชีพที่ลำบาก แต่ถ้าเราทำความลำบากให้มีความสุข ความสุขมันก็จะทวีเพิ่มพูนขึ้นมาอีกเนาะ อยากฝากให้ทุกคนมีกำลังใจ มีหยังโทรมาได้ค่ะ โทรมาได้เลย บ่ซั้นก็เข้าไปเจอกันในเพจในหยังนี่ สามารถที่จะโทรเข้ามาได้เลยค่ะ ทิ้งเบอร์โทรไว้ เดี๋ยวเราโทรกลับ
ครับ
เอาอย่างนั้นดีกว่า เพื่อไม่เป็นการรบกวนเนาะ
ครับ
บางเทื่อการใช้โทรศัพท์มันอาจจะมีค่าใช้จ่ายมีหยังทิ้งเบอร์โทรไว้
ครับ
เดี๋ยวเฮาโทรกลับค่ะ จั่งใดก็ขอขอบพระคุณทุกคนเนาะ
ครับ
ที่เข้ามาชม เป็น FC ของบ่าวนอง หรือว่าให้มาชม
ในสวนป่าเฮาเนาะ
อยู่สวนป่าเฮานี่ค่ะ ว่าลองมาเบิ่งเบิ่ง เฮ็ดจั่งซี้แล้วมันสิเกิดความมีปัญหาหยังแหน่ ปัญหามีแน่นอน แต่เราจะแก้ปัญหาค่อยๆ แก้ไป ทุกสิ่งทุกอย่างปัญหามีไว้ให้เราแก้
ครับผม
นะคะ พี่นาลีเนาะ อยากฝากให้ทุกคนมีกำลังใจค่ะ อย่าเพิ่งท้อแท้ กาลฤดู ฤดูกาลมีวันเปลี่ยนไป มีแห้งแล้ง เฮาก็รู้สึกห่อเหี่ยว มีหน้าฝนเฮาก็ชุ่มฉ่ำ ก็คือกันกับใช้ชีวิตคนเฮาคือกันค่ะ มีทั้งแล้งทั้งฝนทั้งหนาว แต่ว่าเฮาสิสามารถผ่านฤดูกาลเหล่านั้นไปได้จั่งใด ก็ด้วยความจิตใจที่แข็งแกร่งของเฮาค่ะ
ครับ
พี่อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะอยากมีพลังดีๆ
ครับ
ให้กับทุกคน ให้ต่อสู้กับอุปสรรคในทุกๆ วันให้ผ่านไปได้เนาะ
นี่แหละครับพี่น้องครับ บ่าวนองพาพี่น้องมาเล่นนำพี่นาลีแล้วเนาะครับเนาะ ก็ได้ความรู้หลายๆ อย่างไปฝากไปต้อนพี่น้องครับผม นี่ครับผม บ่าวนองก็ขอบคุณพี่นาลีหลายๆ ครับผมที่ให้ชมสวนเนาะ ขอบคุณ
ด้วยความยินดี ด้วยความยินดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ที่แวะมาให้กำลังใจเนาะ นาโกโก้ อยู่ตรงไอ้กิโลเมตรที่ 10 ระหว่างบ้านกอกกับทางเข้าบ้านเมาเนาะ ถนนบ้านเมากอก กิโลเมตรที่ 10 กม. 10 นะคะเด้อ
ครับ
แวะมาเยี่ยมยามถามข่าวกันได้ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณบ่าวนองและก็คุณผู้ชมเนาะ
ครับ
ที่แวะมาให้กำลังใจกันหลายๆ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยนะครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวนองนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ บ่าวนองก็จะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเรื่อยๆ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ